เอาละครับวันนี้จะอยู่ผืนนี้เช่นเคยนะ SUPLAYGAME วันนี้ก็ อยู่กับ Jurassic World The Game อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ EP 23แล้วนะครับผม โอเค อาการไอพี่เริ่มดีเลยน้อง เริ่มหายแล้วเริ่มหายแล้วน่าจะอีกสักวันสองวันแน่ หายดีหายดี ขออภัยด้วยครับที่ ไอ แต่ว่าช่วงก่อนนั้นนี้ไอไม่หยุดเลยน้อง ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม แต่ว่าเก็บ ที่ดินตัวไหนดีน้อง เบื่อที่ดินเนี่ย จะเบื่อแนวไหนดีวะ อันนี้ก็ได้วะน้อง โอ้ดีเฮ้ยเพชรอะไรบ้านนี่โอ้โหย อะไรนี่ 5% สัตว์น้ำ นี่เพชรอะไรนี่โอ้อินโดมินัส โอ้โห อะโลซอลัส เวเดเซียเตเซเลส โอ้แล้วดูตัวกูอะโลซอลัสอะไรเต ตัวกูยิ่งไม่ค่อยมีอยู่โอ้ย22เฮาพอเหอะน้อง โอ้ไม่มีเพชรไหนดีๆเลยวะ เอาปลดรถไอ้นี่ตัวนี้ก่อนก็ได้เนาะ อะไรวะเซเลจ้าอะไรนี่ <coughs> เอาตัวนี้ไปรีวิวเลยดีกว่าเนาะไอ้โบอะไรนี่ โบเลียอาโลเพตา ที่อ่านอะไรไม่รู้เอ๊ะที่อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้เลย ใช่ไม่ได้กูจะอ่านอย่างนี้จะทำเรื่องมันทำไม นานอ่อนแนวนักเกมอยู่แล้ว ผมเปิดก่อนได้เปลี่ยนนะครับพอดีเป๊ะ damage เป็นดองซ้ำเนาะ เอาละครับสุเปลี่ยนสันดัน มาแล้วสล็อตถูกเปลี่ยนสล็อต ใช่ป่าวะ โอ้เปลี่ยนมาอินลิกาโต อินลิคาโต โอ้โหแม่งกัดแรงซะด้วยเสีย มันตีมาเท่าไหร่วะเปลี่ยนหนึ่งตีหนึ่งแล้ว เอาไปก่อนนอนทักทายทักทายถือว่าเบาๆหน่อย มีสอนทดสอบไหม ไม่ตอบ โอ้โหชาร์จสี่ มันดุจังวะน้อง โอ้โหเปลี่ยน มี3 กับ 3ไหม มี3 กับ 3โอ้โห จุด5 กับ 4ดีกว่าเนาะ โอ้ปังโอ้ยเอาหาพลาดว่ะ แล้วลูกพี่กูจะรอดไหมนี่ตบแปดกูได้ตบไปนี่เนาะ <laughs> มีสี่จบสี่วะ แม่งไอ้ไอ้มันจะไปรู้ได้ไงจัด ตีไม่ ตีเกอันเดียว ไม่ตบสี่วะ รีบโมโหโดดจากการแน่นอน เรียบร้อย เอาละครับก็จบไปแล้วครับผม ปลดล็อต ตัวนะครับผมตัว ชื่ออะไรวะเจ้านอตตี้อะไร ไอ้ยาหนึ่งเขียวไปละ ที่มี1,900ถูกแล้วไปกันต่อเพชรไหนดีน้อง มีแต่เพชรเดียวเนี่ยแม่งที่ไปได้นี่ ดับเลยดิ โหแล้วรีวิวไม่ได้ด้วย ทำมันได้ไม่รีวิวแล้วให้มันตีอย่างเดียวก็ได้วะน้อง <laughs> เสียเวลารีวิวมัน เอาไงดีวะ โอเคไปเทนก่อนดีกว่า มีสองกับสองไหม ไม่ตบไปด้วยชาร์จก่อนเลยกัน โอ้โหกันสอนไอ้บ่าวใจเย็นเด็กพี่ยังไม่รีบ ชาร์จฉี่เลยนะผม ออกมาแทงเนี่ยออกมาแทง ลูกพี่กูแทงอ่ะดู โอ้โหกันได้ด้วยเมื่อกี้มีสามไหม มีสามเรียบร้อยเปลี่ยนแล้ว จะนอนซะน้อง เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ ไดโลโปโซลัสมาแล้ว มีสี่มีตบสี่ไม่ตบโอ้โห ซัดสากันสารดีครับน้องไอ้มันเหลี่ยมเราอย่าไปหาเชื่อใจมันนะน้อง มีโคโตครบไหม มีโคตบสี่มันเหลือสองไว้ ตีสี่ตายไปดิ ตีสี่ตายแล้วน้อง ไปนอนซะหน่อย เรียบร้อย ไทรันโนโตไททัน มาแล้ว มีห้าต่อพ่อไม่ตบโอ้โหมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม รับสี่เลยก็ได้ ถ้ามันจะเหลี่ยมนะมันจะเหลี่ยมนะ มีคนตบผมไหม มีคนตบผมไหม มีคนตบสี่แม่ง อ้าวเหี้ยตบไม่ตายด้วย มันจะเป็นนอนซะเนาะ เหี้ยเก็บไว้ช้าดิ สัตว์ เรียบร้อย เอาละครับจบไปแล้วนะครับรอบแรกนะครับผม ไปกันต่อรอบสองนะครับ หวานเจี๊ยบ ไอ้ย่าคาโนสองตัวเลยวะ ไอ้ยาไอ้ยา เก๋เก๋ นี่เอานี่เอานี่ไป เอาไปทำไมวะ เอาไปทำไมวะ เฮ้ย ตัวอะไรไปแทงอยู่วะเนาะ คาโนสุทานโนไหมเนาะ โอ้ดีว่าซานโนสุทานโน เอาอย่างเงี้ยได้วะ มีสอนทดสอบไหมน้อง มึงตบมาเดี๋ยวมึงก็ล้วนน้องตัวกูซ้อนกูเต็มเลยน้อง คาโนมาแทนแม่ง โคบ้าเฮีย ตัวเป็นเท่ากันด้วย AI มันจะเหลี่ยมกว่าครูแน่นอนเนี่ย โอ้มี5 ตบ 5มี5 ตบ 5กูว่ามี5 ตบ 4อะ มี5 ตบ 5เรียบร้อยกูไปแล้วคาโน่กู เยี่ยมมากน้อง ได้เวลา ดีโลไททันมาแล้ว ทิปโผแบบ มาน้อง ไปนอนซะ คาโนโตสลัดตัวที่สองมาแล้วน้องโอ้ยรวมแต่ตัวเราก็สามตัวเลย แม่ง มีจีตบซีไหมไม่ตบเลย เจียเหลี่ยมปะ เหลี่ยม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  อย่าเหลี่ยมดิน้อง มีคนตบพบบ้าน้อง มีคนตบพด อย่าเหลี่ยมให้มาน้อง มีคนตบห้าเกียร์หนึ่งอีก ตัวตีสามอีก เป็นนอนซะน้องเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบกับพี่เบาเอ้ยถ้าอย่างนี้อ่ะ มี4ตบ4ไหมน้อง โอ้มี4ตบ3มันชอบ เหลือไว้ทำมะเขือแมวอะไรวะนี่อันนี้ งั้นมึงไปนอนซะน้อง เอาละครับเราจบไปแล้วนะครับรอบที่สองใช่เปล่าวะ น่าจะใช่มั่ง ความจำไม่ค่อยดี พูดมากซะด้วย แม่ง อิลิ ทาโทมาแล้วอะไรเนี่ย อย่าคาโนกูไปแล้วไอ้เหี้ย เฉย ถ้ากินเนี้ยกูไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แฟน เอาสักหน่อยวะเอ้ยเอาตัวนี้ไปแทงแม่ง เต่าติ้งปุ๋ย มีสองสอบไหมน้อง ยังเปลี่ยนเลย เท่ว่ะไอ้เหี้ย มีสอบไปสอบไหม ไม่ตบ ครับ4กัน2ไป4ตบ4ไหมส่วนนี้4ตบ4ไหม อะไรของมันวะ ดีตีเพียน้อง ไม่งั้นกูล้วนเอเลยน้อง ไม่ได้แดกกูหรอก มีคนตบผมไปน้อง มีคนตบให้แล้วโอ้แผ่นนี้มันชอบตบเหรียญหนึ่งตลอดเลยวะ แม่ง ไปนอนซะน้อง อย่าให้ลูกพี่กูเก็บหมดแล้วน้องโอ้ย มา มาใช้ธรรมเทนดิน้อง เอาสามไปดิน้อง ให้มันรู้ไปน้องเออ 1 กับ 4เดี๋ยวรีวิวตัวนี้ก็ได้วะตัวนี้แทนอะไรตัวชื่ออะไรวะนิโทอะไรโคลัส มี4 กับ 4แล้วเอาก็จบ มาในเวลาลูกพี่กูโชว์โหดแล้วดอง จบเจ็บไปดีครับน้อง ไปนอนซะ เรียบร้อย เอาแล้วจะจบไปแล้วนะครับ ผม เอามาดูเพนกันดีกว่านะมึง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเละเละโอ้ยดีตัวนี้กูยังไม่มีแต่ไม่รู้ skill มันเอ๊ะ ค่าพลังมันเป็นไง อ๋อ ไม่ใช่อันนี้ดีนะ ไหนวะน้อง กูบิน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม